ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะทำไมบุ๋มนอนคุยทำไมบุ๋ม คุยในสภาพนี้ก็บุ๋มนอน <laughs> อยู่บนที่นอนอยู่จ้าก็จะแบบ
ยิ้มกว้าง
ไม่มานั่งพูดนะจ๊ะนอนพูดเลยจ้าล่าสุด
น่ารักน่ารัก
ก็แบบว่า เป็นไงอะทริปเพื่อนคู่เพื่อน ลูกเมียคนโก้ตายบุ๋มว่า
แอดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็แอคปั่นมันบอกว่าคนโก้มีลูกมีเมียแล้วเมียอยู่บ้านชั้นสองอะไรอย่างงี้ก็คือแบบนั่นแหละ
โอ้ย สิ่งทุกอย่างนะฮะ คือ ภาพมันบอกทุกเล่าเรื่อง story ทั้งหมดแล้วนะฮะผมไม่ต้องพูดอะไรเลยเนาะผมเดินตามหลังห่างๆพอครับเดินไป
ติดเตียงแล้ว ล่าสุด คือ ทิ้งลูกทิ้งเมียไปเที่ยวกับเพื่อน
หยิบกล้องถ่ายไปนะครับพอครับ
เป็นบุ๋มไม่เอานะแบบเนี้ยบุ๋มเลิกเลิกเลิก
ไม่ต้องอธิบายอะไรเนาะ นะครับปล่อยให้
ความน่ารักของเขาสองคนใดๆแล้วเขาเนาะ
ภาพมันเล่าเรื่องไปนะครับปล่อยให้วิดีโอที่ไลฟ์สดมันเล่าเรื่องไป
ไปไหนไปกันอะไรอย่างเงี้ยสไตล์เขา
สวยงามนะสวย
มัน feel มันแบบว่า คนเราอ่ะทุกคน ไม่รู้นะส่วนตัวนะอันนี้บุ๋มว่า คนเราการที่จะเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรกันมันต้องนิสัยคล้ายๆกัน
คล้ายๆ ผมไม่ใช่มันเป็นลักษณะของชิโนโปรตุกีส เหมือนแถวแถวภูเก็ตเพราะว่า
นิสัย ต้องเป็นคนนิสัยเหมือนกันน่ะถึงจะไปด้วยกันได้อะ
ตรงนี้เคยเป็น โปรตุเกส นะครับ เคยมา
ทุกคนว่าไหม
เช่าเป็นเมืองท่าแล้ว
เขาต้องเป็นคนนิสัยเหมือนกันชอบเหมือนกันอะไรเหมือนกันมันถึงไปด้วยกันได้เหมือนเราอ่ะ
จีนไปเนาะแล้วก็จีนก็ให้ แบบพิเศษกับเมือง
มีเพื่อนอ่ะถ้าเพื่อนไปเที่ยว
มาเก๊ารวมถึงฮ่องกงเนาะเป็นสอง
เราก็ไปเที่ยวอ่ะ
ธุรกิจที่ใช้การปกครองแบบพิเศษนะครับ
คือแบบ มันเป็น feel นั้นเนี่ยมันเป็นแบบว่าคนเราอ่ะถ้าคนไม่เหมือนกันมันจะคบกันไม่ได้อ่ะ เข้าใจในสิ่งที่บุ๋มจะพูดใช่ไหม
แล้วก็ ระหว่างนี้เราคุยกันเนาะ
เข้าใจในสิ่ง
ระหว่างที่สัมภาษณ์
ที่บุ๋มจะพูดใช่ไหม
เราได้ทุกท่าน
มันก็จะมีบางคนบางกลุ่มที่บอกว่า นุกนิสัยอย่างนั้นอย่างนี้
ผมหาข้อมูลนิดนึงนะครับ
คือ ถ้านุกกับปายเขาไม่เหมือนกันนิสัยไม่เหมือนกันเขาจะไปด้วยกันไม่ได้
ว่าที่นี่มีการ ท่องเที่ยวเยอะ มาเก๊านะครับไม่ว่าจะเป็นคาสิโนก็ดี นะครับแล้วก็
นึกออกไหม
ที่ท่องเที่ยว
ไม่รู้
เหลืออีกประมาณ 2-3 ที่นะครับ
คิดเอาเอง
ไปเนาะ
พูดแค่นี้
เราเหมือนอยู่ในตึก
น่ารัก
ใหญ่ๆนะครับก็บรรยากาศก็เลยเหมือนเป็นร่มเนาะ ครับ ไม่ร้อนนะครับใครเบาหวานขึ้นรถ พยาบาลมารับแล้วนะฮะขึ้นรถพยาบาลไปก่อนนะครับสำหรับใครที่เบาหวานขึ้นนะฮะเรามีรถพยาบาลรับส่งตลอด นะครับ เราจะเดินทางไปไหนต่อครับ ไปเวเนเชียนนะฮะโอเค ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ10 นาทีเราต้องเดินไปเรื่อยๆใช่ไหม นะครับ เราก็เลยอ่ะเดี๋ยว พยายามเก็บอารมณ์ก่อนเข้ากับหลังเข้าให้ชมกันนะครับเดี๋ยวเรารออยู่ด้านนอกนะครับเราก็จะเก็บอารมณ์หลังเข้า ไม่เล่นใช่ไหมพี่ชาไม่เล่น <laughs> นะครับ อ๋อโอเคอะไรฮะ โอเคนะครับเรา ดูบรรยากาศแล้วก็ชมบรรยากาศไปเนาะ
รู้ไหมว่าเขาไม่อยากเล่นนะพี่ปายบอกผมอยู่เมื่อกี้ว่าไม่อยากเล่น
ครับ เขาไม่อยากเล่นน้ำไม่อยากลงน้ำ
ไม่อยากไปนั่นแหละ
ไม่อยากไปคาสิโน
ใช่
ใช่เหรอ
ไปก่อนเพื่อนเลย
เขาไม่อยากไปแน่เหรอทำไมไปกันแน่สองคนเลย
ไม่รู้ผมห้ามแล้วพี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
โอมห้ามแล้ว
แล้ว
ห้ามแล้ว
ผมว่าไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เอาตังค์ซื้อข้าวดีกว่าคืนนี้
อ๋อ
ไอ้แกไปเลย
โอมห้ามแล้วเหรอ
ห้ามแล้วพี่
แล้วทำไมเขาไม่ฟังอ่ะ
ไม่ห้ามเลยน่าจะเอาเงินไปทำอะไร
นั่นน่ะสิ จะเอาไปเสี่ยงโชคเอาเงินไปปลูกบ้านเปล่าทำบ้านให้เสร็จหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นรถกันนะครับ หลังจากที่ออกมาจาก การปฏิบัติภารกิจรับสุดยอดนะครับ ยังไม่รู้นะว่าเป็นยังไงนะฮะ ถึงขนาดต้อง เรียก แม่เบสมาเคลียร์เงินให้นะครับก็แสดงว่าประสบความสำเร็จในภารกิจอย่างแน่นอนนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะเดินทางจากรถนะครับไปที่ ร้านอาหารนะครับแต่ก็ กับภารกิจเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ มีเด็กดื้อสองคนหิวกาแฟนะครับในช่วง จากการปฏิบัติภารกิจมานะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ท้องฟ้าด้านบนยังสว่างอยู่เลยพอออกมานะมันมืดไปแล้วนะฮะ บรรยากาศยังมีวานิลาสกายหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดูลุ้นกันนะแต่ว่าสวยเนาะ แสงทีสวยนะครับยังสวยอยู่นะครับ เป็นไงบ้างครับ ปฏิบัติภารกิจเป็นไงบ้างฮะสำเร็จหรือไม่สำเร็จฮะ
ไม่สำเร็จกับพี่นกสองคนครับ
ไม่สำเร็จ
เสีย
ไม่ค่อยอยากพูดกับใครครับช่วงนี้ ชอบเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงครับ
โอ้ภารกิจเป็นไงบ้างสำเร็จไหมฮะ
ไม่ค่อยอยากพูดกับใครครับ
ไม่ค่อยอยากพูดกับใครโอเคครับ
โอ้ยคนนี้ก็ยิ่งไม่ค่อยอยากพูดกับใครเลยถ้างั้นก็ อ่ะนี่นุกไอ้ไปก็บอกไม่อยากคุยกับใครอย่ามาคุยกับพี่นะ